สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสี่สหาสาระนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำส่วนของแอป Google Opinion Reward นะครับ ก็ตัวนี้นะ ผมมีอยู่ ยี่สิบแปด ดอลลาร์นะครับ ถามว่าตัวเนี้ยมันจะเข้าตัวไหนก็คือเข้าในส่วนของ GooglePlay นะครับ ก็เข้าโดยตรงนะในส่วนของถามว่าแอปเนี้ย นานเท่าไหร่นะครับ ที่จะมีแบบสอบถามมา โดยเฉลี่ยนะครับ ผมมีประวัตินะก็คือ สามสี่ วันนะครับ โดยเฉลี่ย ที่เข้ามานะครับ ก็ได้ขั้นต่ำเนี่ยแบบสอบถามหนึ่งก็ได้อยู่ที่ สาม บาทกับ แปด สตางค์นะครับอ่ะ ของผมเข้าครั้งแรกก็คือวันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ ก็เว้นไปอีก สี่ วันเนี่ยก็เข้ามาอีกอันนึง แล้วก็เว้น สาม วันก็เข้ามาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็เว้นมา สาม วัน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  แล้วก็เพิ่งเมื่อวานนะครับ ก็เว้นมา สี่ วันนะ ยี่สิบสอง มาถึง ยี่สิบหก นะ ก็เฉลี่ย สามสี่ วันนะครับ ก็เข้ามาทีนึง อ่าทีนี้ในส่วนของการใช้ ใช้ยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูส่วนของการชำระเงินนะครับ นี่ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บคลิกเลือกอาการชำระเงินนะครับ ก็การสมัครตรงนี้นะ ของผมผูกไว้ มี True Wallet แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร GooglePlay นะครับก็เข้ามาดูทีนี้ ถ้าการชำระเราก็ชำระได้ เดี๋ยวผมเข้าในส่วนของ Royal Casino นะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูกัน เดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อน โอเค รอสักครู่นะครับ ก็จะใช้เวลาสักหน่อยอ่าทีนี้เราเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ ก็เข้ามาในส่วนของอ่าร้านค้านะครับ ร้านค้าปุ๊บ เราเลือกในส่วนของ อ่าการชำระนะครับ เราเลือกในส่วน GooglePlay นะครับ อ่ะทีนี้เราเลือกไปที่ราคาต่ำสุดก็คือ สิบ บาท อันนี้เลือกผมไม่ได้
ก็แอปมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่นะ ก็เข้าในส่วนของ GooglePlay นะครับ แล้วก็เลือก สิบบาทนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีให้เลือกถอนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ GooglePlay นะครับ มันก็จะขึ้นมา ยี่สิบแปด บาทกับ ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ตามที่เราเหลือจริงๆนะครับ ก็วิธีการชำระประมาณนี้ ก็ง่ายๆนะครับ อ่าทีนี้มาดูในแอปนะครับ จำนวนเงินก็ ยี่สิบแปด บาทกับ ยี่สิบแปด สตางค์นะครับ มันก็มีเวลา หนึ่งปีนะ นับจากตัวแรกนะครับที่เราทำนะครับ ก็วันที่ สาม กรกฎาคมนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบอีกทีนึง บางทีอ่ะผมตอบในในคลิปแล้ว บางคอมเมนต์อ่ะผมก็เลยไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าผมตอบไปหมดแล้วนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวไหนที่ ผมไม่ได้ตอบในคลิปอ่ะผมจะไปคอมเมนต์อธิบายอีกทีนึงอ่ะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ